นะครับตอนที่ผมนั้นมาอยู่หมู่จระเข้นะครับตอนนั้นอยู่เด็กศูนย์เลยแหละ ตอนนั้นเองนะครับผมขอครูไปเข้าห้องน้ำแต่ตอนนั้นอ่ะถ้าจะพูดไปขี้ไปเยี่ยวนะครับ ครูเขาก็จะบอกว่าเฮ้แบ นายพูดคำหยาบนะมันพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ เราก็ต้องพูดปัสสาวะอุจจาระอะไรไปอย่างนี้แหละตอนที่ผมไปเข้าห้องน้ำอ่ะ ไปปัสสาวะเนี่ยนะมีคนมาแอบดูผมด้วยล่ะ และเขาก็กลัวผมมากรีบวิ่งหนีไปนอนเพราะว่าเกิดจากเพราะว่าที่เขาเห็นผมมีสามขา ไม่ใช่อะไรนะคือว่า มันคือส่วนทิ้งของของผมเองอะ ตอนนั้นอะตอนโตมาผมเขาบอกว่าเฮ้แบ๊ตอนนั้นฉันกลัวนายมากเลยอะ ตอนนั้นฉันเห็นนายมีสามขาตอนไปเข้าห้องน้ำน่ะ มันไม่เป็นอะไรหรอก มันก็แค่ความที่เราคิดไปเองต่างหากเรา และตอนเมื่อวัน และตอนนั้นอะ ตอนที่ผมอยู่หมู่จระเข้ลูกเสือนั่นน่ะ ผมไม่มีแว่นนี้หรอก แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ ผม ตอนนั้นอ่ะผมเคย ไปหาเพื่อนของผม เองตอนนั้นอ่ะ เพื่อนของผมอ่ะ มันก็ไม่กล้ามาอยู่